นะครับ นักเพศวิทยาคลินิกนะครับ แล้วก็หมอทางเพศนะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราก็พูดค้างไปเนาะถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความใคร่นะครับ passion นะ หรือว่าความหลงใหลนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง อ่า มุมมองของความใคร่เนาะ ในเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จริงๆยังมีหลาย topic เลยเนาะที่ยังไม่ได้ อ่า ค้นคว้างานวิจัยมานะครับ เช่นการทำงานของสมองส่วนไหนนะที่ทำให้เกิดความใคร่ความอยากความต้องการทางเพศนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นสมองส่วนไฮโปทาลามัสนะครับ อ่า ซึ่งก็คุมเกี่ยวกับเรื่อง อ่า จิตใต้สำนึกต่างๆนะครับ สัญชาตญาณดิบนะของเรานะครับ อ่า อันที่สองก็คือฮอร์โมนและสารเคมีในสมองนะครับ จริงๆเอามาเพิ่มอีกหนึ่ง topic ได้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า อะดรีนาลีนนะ อะดรีนาลีนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า เขาเรียกว่าเป็นความ อ่า ตื่นเต้นนะ ความเร้าใจนะครับ เวลาเราได้ พบเจอเนาะ อ่า คนที่เราชอบนะ เช่นเจอสาวที่เราปิ๊งนะครับ เจอหนุ่มที่เราปิ๊งนะครับ ใจก็จะเต้นแรงสั่นนะ ไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดนะครับ ไม่กล้าที่จะเข้าไปจีบ นะ เข้าไปทีไรนะ โอ้ ขาสั่นพูดไม่ออกเลยนะครับ อ่า หรือว่าการที่ บางครั้งเนี่ยคบกันไปยาวๆนานๆและ สารเหล่านี้ก็เริ่มลดน้อยลงและ ในบางครั้งอาจจะต้องมี sexual fantasy เนาะ หรือว่า ความ อ่า มีบทบาทสมมุติต่างๆ หรือว่าการแต่งคอสเพลย์ในการมี เพศสัมพันธ์นะครับ หรือว่าจะเป็น เรื่อง อ่า บี ดี เอส เอ็ม เนาะ หรือว่าเป็นรสนิยมทางเพศที่มีการผูกมัดรัดตึงนะครับ การเฆี่ยนโซ่แส้กุญแจมือนะนะครับ เดี๋ยว บี ดี เอส เอ็ม เนี่ยก็จะมาเป็นอีกหนึ่ง session หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้มาอธิบายกัน นะ หรือว่าจะเป็นการ outdoor ก็ได้นะครับ ซึ่งจะเพิ่มอรรถรส เพิ่มความตื่นเต้นนะครับ หรืออาจจะเป็นการ swinging แลกเปลี่ยนคู่ก็ได้ ซึ่งสิ่งที่แนะนำมานี้นะครับ เป็นคำแนะนำนะครับ เป็นการบอกว่า โอเค รสนิยมทางเพศก็มีแบบนั้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ทำนะครับ หรือถ้าทำก็ต้องอยู่บน informed consent นะครับ ก็คือความยินยอมของทั้งคู่นะครับ และไม่เดือดร้อนใครนะครับ สวัสดีนะครับสำหรับท่านผู้ฟังนะที่เข้ามาชมนะครับอ่า ก็จะมีอะดรีนาลีนใช่ไหมครับต่อไปก็ พูดถึงออกซิโตซินนะออกซิโตซินก็อันนี้จะเป็นความผูกพันทางใจนะครับเวลาคู่เราเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอยู่กันไปนานๆมีการ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับก็จะมีสารตัวนี้ออกมาเวลาเราได้กอดเนาะออกซิโตซินนะก็จะหลั่ง